กินข้าวเสร็จถอนต่อ จัดไป อือหือ มันคือน้ำเก๊กฮวยใช่ปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มากับสามสาวพี่น้องนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ เป็นลูกของลุงนะคะ บ้านติดข้างๆมือเอง มาวันนี้ก็ต้อนรับอย่างดี อันนี้มาจากไหน
จากเมืองเลย
เลยเป็นสาวเลย อันนี้
สมุทรปราการค่ะ
สาวสมุทรปราการสาวโรงงานเออ มาวันนี้กีฮาวทา ฮิงจู้ กินเลยเพื่อนกินเลย แล้วก็ผักสาบนี่ไงต้อนรับเลยครั้งแรกบอกเจียวไม่เคยกินใช่ไหม
ครั้งแรกอืมไม่เคยกิน
ครั้งแรก
แม่มาใกล้ๆเลย ตรงนี้ให้เห็นผักสาบนี่อู้ลูกใหญ่ๆมาก
น้ำพริก
อันนี้กีฮาวทาเอ้ยวะปึงเกลียไตรจูน้ำพริกปลาจ่อมของเหมยเอง
เดี๋ยว
อันนี้เป็นน้ำพริกปลาทู เอาเลยเด้อมีช้อนกลางแล้ววันนี้ อืม ยังกระเดากระเดาหน่อยเด้อ ร้อนนะเป่าก่อนนะโอ้โหมันมีน้ำเข้าไปในเนี้ย เอาเป็นยังไงบอกรสชาติ
อืม
จะไงยัง
อร่อยกินครั้งแรก
มันรสชาติ
ผัก
อืม
เป็นยังไง
สาบ
รสชาติเป็นยังไง
หวานมัน
อืม
หวานแล้วมันมันเนาะมันละออละออไหนยัง
ใช่
อือหือ
เนาะ
อืม
มัน มันมาก ทุกคน ผักแพงหากินยาก อันนี้ก็จะงานแต่ อืมอร่อย วันนี้มีเพื่อนนั่งกินข้าว ข้าวเช้า
ข้าวเช้าเวลานี้
ก็ข้าวเช้าของเราไง ข้าวมื้อแรก จะมื้อลองหกหนึ่งปึกเกลียไตรจู
อืมถูกไหมอ๋อ
น้ำพริกปลาจอม
บนประจง
อืมอร่อยป่ะ
อืมถูกเหมือนกันบอก
อืม ทุกคนในน้ำพริกปลาร้าเหมือนนะ แจ๋วอ่ะเอาช้อนตัก อืมเอานี่ก็ได้ ให้ชิม โอ้หมดไหม
อี
เออเยอะเกิน
หมด
เอาเพนให้ชิม
กินให้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกินก็ได้ หน่อไม้แม่ต้ม
เม็ดลำปุบเลย
เออแม่กระปบ
รสเม็ดตลับ
รส รสเกลือหก
เรือความ
รสเกลือคว่ำ
นี่ค่ะ
อืม
อืม
ฮัลโหล เผ็ดนะน้ำพริกมือ คนแก่คนโบราณชอบกินเนาะ ผักแบบนี้ โอ้ยเหรอ
ก็อร่อยอยู่เนาะแวะกระออกเนาะ
อืม
อืม
อร่อยอยู่ ยังลองดักบางเตียนึงก็น้องโละโละแวะเลยมาทำอร่อยกว่านั้น
อืม มามา
อืมเผ็ด
ได้ ใส่น้ำพริกตรงกลางมันเลย
น้ำพริกปลาทูแม่ก็ทำแบบเข้มข้นมาก อืมทุกคน นะ อืม
เลยใส่ให้ใส่ตรงผักกลางตรงกลาง
อร่อย ใครตักข้าวให้เนี่ยประชดหรือเปล่า
นั่นแหละ
เออเยอะมาก อืม
กินให้หมดแน่
อืม
ใส่ให้เหมยอ้วน
เออ ของแตะ กินให้มีแรงก่อนวันนี้ก็วันแสดงจริงแล้วปราสาทภูมิโปน ไม่เมียนจะงานแจ๋ว ใช้มือแล้วเหรอ
เอ้ยเจ้าเผาจะกีสักบัก
เขาไม่เคยเจอแดดเนาะ
อุ่นๆครับ
อืม
อุ่น
เดี๋ยว
อุ่น
อย่าพูดอุ่น
กินดีอยู่ดี
เจียวอุ่นๆเลย
กลมกระปุกลุก
เออ
ก่อนเป็นเพื่อนกันเนาะ เป็นญาติกันนี่แหละแล้วตอนเรียนก็เรียนอยู่ในห้องด้วยกัน
เป็นเพื่อนกันตลอดมาเลย
นี่
อืม
ก็มีหนึ่งห้องเนาะ
ใช่ มีหนึ่งห้องมีอยู่ห้องเดียว
ใครจะเป็นยังไงเจียวกับมวยเพื่อนกันตลอด
อืม เพื่อนกันตลอด
ไม่ต้องใช้แล้วช้อนนะใช้มือเลย
ๆอืม
แต่ตัวเตี้ยป้อมๆเหมือนกันเลย
ใช่ ตัวเล็ก
อืมน้องเขาจะตัวเล็ก
ไม่อ้วนแบบนี้อืม
อ่า คนตัวเล็ก เป็นสาวฮอตสองสาว
อันนี้แก่สุดเนี่ย
อืม
อืมไม่เกิดสุด
สามสิบอ้อ
อืม สามสิบยังแจ๋วค่ะ
อืม พี่สาวสามสิบยังเจียวเลย
อืม โสดอยู่ไหม
อร่อยจริง
ไม่แล้วไม่แล้ว อืม ไม่ได้รับสมัครแฟนนะคะรับสมัครลูกเพิ่มตอนนี้
อืม
ลูกเยอะ
อืม
มีผลไม้วางแจมด้วย
อืม
ก็เป็น
ไว้กินหลังข้าว
อืม
ผลไม้
เข้าใจ feel เนาะทุกคน ไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นเนาะ พอกลับมาบ้านแล้วแจ๋ว
อืม
สรรหาอยากกินแบบบ้านๆอ่ะ จะงานมาเมียน
อร่อยสุดแล้วของมันมาก
อืม อร่อยสุด
น่าจะพ่อโทร
อันนี้เป็นอะไรนะนี่นะ
น่าจะพ่อโทร
อันนี้เป็นอะไรนะ
ยิงจู
อันนี้เป็นฮิงจูนะคะเป็นฮิงจู
อึงอึงส้ม ส้มอึง
อืมส้มอึ่งมีไหมอ่ะที่เลยอ่ะ
มี
อ๋อ
เมย์เรียกว่าฮิงจู
อืมยิงจูจะงั้น ไม่มีอันไข่ไข่เหลือไว้ให้กินนะเพราะว่ามันหมดแล้วมันขายดีมาก เขียวได้ทั้งขาจ้า
มีผักหูไอ้หูเสือ
อืม ชิมดิอืมชิมดูก็ได้ เป็นใบที่มีแบบกลิ่นหอม เป็นผักแบบเย็นหรือเปล่าเย็นหรือร้อน
อันนี้เวกจะจะงันเกลือนละ
อืม
อันก็จะรสชาติไป
อืม ไม่ถึงอะไร
โอ้โหทำอร่อย ไม่ต้องทำเค็มเราทำกินแป๊บเดียวอ่ะ
อืม
ส้มอึ่งนะไม่ต้องใส่เกลือเยอะ
เพ่นกิน ได้กับแกหรอกแกกินผู้เดียวแล้วนะ
อืมถ้าทำเค็มเดี๋ยวก็ไตเสื่อม
บอก อืม
ตับไต พังอีก
อร่อยถูกใจ
ทำไมถูกลืม
อนามัยถูกลืม
เออนะเคนไม่เคยกินผักนี่ยัง
ไม่อร่อย
มัน
อืม
อืมยังว่าอร่อยเลย
พี่สาวไม่ค่อยกินผัก
อร่อยจริง
อ่า อร่อยอยู่
บอกว่ากินได้ บอลไม่กินบอ
แล้ว
อืมแล้ว เขาเป็นบ่าวแล้วเขาไม่ร่วมวงหรอก นี่แหละจะงานกับข้าวบ้านๆ
ดื้อไหมบอลดื้อไหมไปอยู่ที่เลยเนี่ย
อืม
อ่ะอย่างนั้นเออเติบโตว่า
ไปอยู่นั่นสบายขาวจั๊วะ
มันก็แบบปลาคลาแบบลืมลืมมันยัง
อืมลืมแองไปเลย
อันนี้แหละ
ไม่มีเสียง ไม่มืดไปบ้าง งานบอกตีแต่ทู
มันเครียดหรืออะไรทำไร
อร่อยหมดแหละ ยังมีกับข้าวเยอะกว่านี้เลยมันไม่รู้จะตักอะไรกิน มีแต่ของอร่อย
จบอันนี้นะ
อืม เป็นดู เป็นผง
พอโทรมา
มา น้ำ เสียงน้ำ
ไม่พอโทรมามานานเลยโทรศัพท์ไทย
อืม
โทรคันแม่ก็โทรใส่
อืม
อันยังแก้วผักสาบนี่
อร่อยมากผักสาบ้
เอ ย
ไม่เคยกินนะเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
อืมอ่ะใส่
อร่อยมาก
อร่อยจริง
เอาสิ
ต้องลอง
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
พาไปเก็บถึงที่เมื่อกี้ เหมาเลยเหมาสวนเลย
เออใส่น้ำพริกตรงกลางมันเลย
อืม
เอออย่างนั้นแหละ
เนี่ย
อืม
อร่อยจริง อืม
มันหวานหวานนุ่มๆเนาะ
อืมหวานๆนุ่มๆแบบออกๆเนาะ
ค่ะ
เคยถามลองเสียกระใจเมื่อกับมันยังโอ้โห
ขนาดเพนไม่เคยกินผักเพนยังกินเลย
กรอบ
อืม
เนี่ย
กรอบมาก อืม มันก็ว่าบาปเนาะหน่อไม้แม่ก็อร่อยอยู่
กินอยู่เด้ออร่อยเหมือนกัน
อืม ถึงแม้ว่ารสเกลือมันจะ หกนิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยหรอก
อืม
แต่ก็หมดเด้อนิดเดียวก็
รอบนี้ได้แต่ผลใหญ่ๆเลย ยังไม่แก่นะทุกคนปกติอันใหญ่คือมันจะแก่
โอ้โห
น้ำ
อืมเนาะอึ้งบอกเลย
ไม่แก่
แกงโอ้โหมีน้ำด้วย
มีแต่น้ำ
ไม่แก่หรอกเห็นถ้าแก่มันมันก็แข็งอะเนาะ
ถ้าแก่มัน นี่นี่นี่พิสูจน์ให้ดูเลยถ้าลูกแก่ต้มมามันจะเป็นสีอย่างนี้
อ๋
สีเหลือง
นี่กัดไม่ได้
อ ส
อืม
เออมันแข็ง
ี สีอันนั้นเลย
มันจะออกสีออกเหลืองๆแก่นี่นี่ถ้าผลแก่มันกินไม่ได้เลยแข็งโป๊กเลย
น้ำตาล อ่า
อืมฟันหักแน่นอน
อืม
อืมโทรศัพท์ผู้ใด
บอลฮัลโหล
เห็นโอ๊ยบอล
บอลอันเนี่ย
อายุจะไง
เผ็ดอันนี้นี่นะไม่ใช่เผ็ดอะไรนี่นะ
เออ
เผ็ดอันนี้นี่
เผ็ดน้ำพริกมือ คือคนชอบกินเผ็ดเนาะ
บอลเราไปซื้อทำไมเนี่ย
อืม
ไข่
มอไซค์
ถ่ายเบียดเบียด
ให้บิดบิดค่ะ
ซูม
ประมาณนาทีห้อยเอาเคลนบายเอง เดี๋ยวจะให้แม่ไปส่งข้าวให้พ่อแล้วพ่อแบบ
เวน
เวรยาม
ว่ะกินข้าวจนว่าอิ่มแล้วเบียร์เพิ่งมา
พ่อไม่ใช่เป็นอปพรนะ แต่พ่อเวรยาม ช่วงสงกรานต์ค่ะทุกคน
ต้องเอาข้าวไปส่ง
ให้เอาข้าวไปส่งนี่ไอได้อันนี้
ไปทำกับข้าวไปส่ง
กับ ผักสาบคอยดูเด้อทีมงานผู้ช่วยนี่ข้าวหมดหม้อแน่นอน อืม
ไม่รู้ข้าวดิบหรือข้าวไหม้
อืม
อ่ะก็ให้นะ
ไป
ยังอันนี้
บ๊ายบาย ก็เราลาไปก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวกินต่อแล้ว เดี๋ยวไม่อิ่มโอเค